โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม
Okay.
วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Moss Biker Thailand นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับผมเจ้า cbr650r นะครับ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ ลองดูนะ โอ้ไปได้ โอเค วันนี้เราก็จะมาขับ cbr650r เราจะขับแบบไม่เกิน 60 กิโลเมตรโอ้ ตกใจหมด วันนี้เราก็จะมาทดสอบ 650 ขับแบบไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร จะขับดีไหมนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็วิ่งเกียร์ 4 เนาะอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้เราจะขี่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมว่า เครื่องจะร้อนขนาดไหนเนาะขี่ช้าๆเนี่ย อันตรายนะครับผม รถใหญ่ ตอนนี้เราก็ออกถนนใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ เริ่มอุ่นๆแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:33 น.นะครับ เมื่อกี้เติมน้ำมัน300 บาท ไม่เต็มถังเลย เดี๋ยวเราวิ่งช้าเนาะเดี๋ยวเราจะชิดซ้าย มาดูกันเลยเดี๋ยวเราจะวิ่ง ประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็วิ่งได้ แต่เครื่องก็ เริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะวิ่ง เกียร์6นะ เกียร์5ก็ เหลือแล้ววิ่งประมาณนี้ เกียร์4เกียร์4เกียร์5เกียร์4ก็เหลือๆแล้วนะวิ่งประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับช้าก็อันตรายเกิน รถข้างหลังเขาวิ่งเร็วนะเดี๋ยวจะมาสอยตูดเอานะ เดี๋ยวรถข้างหลังจะมาสอยตูดเอา ก็ประมาณขี่ประมาณนี้นะ50 55เช้านี้ก็บรรยากาศดีดี เดือนพฤศจิกาหน้าหนาว แต่ไม่หนาวเลย อากาศเย็นนะอากาศเย็น สบายอยู่ ตอนนี้ เริ่มร้อนขาแล้ว ไอร้อนมันขึ้นมาตรงนี้เนาะ นี่บรรยากาศยัง ดีนะนี่ อากาศยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าช่วงเที่ยงนี้ประมาณ ช่วงแดดแก่ๆนี้ ขับประมาณนี้ร้อนมากเลยนะครับขับช้านี่เสียวดากเลย กลัวว่ารถจะมาสอยดากเอา รถเยอะด้วยวันนี้ ก็เพิ่งเลิกงานนะครับผม รถก็เยอะนะ นี่ผมใส่ขายาวนะครับผม ใส่ขายาวยัง รู้สึกร้อนๆเลยนะ รถรับส่งเยอะมาก มีแต่รถบัส จอดไม่ชิดขอบทางเลย บิ๊กไบค์นะขับประมาณนี้ก็ขับได้นะแต่มันร้อนไปนิดหน่อยนะเครื่องมันร้อนเดอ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 ชิวเกินนะ วันนี้ขับรถชิวเกิน ข้างหน้าเป็นยูเทิร์น เดี๋ยวระวัง ยูเทิร์นนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย บิดแซงรถสักหน่อย ร้อนเลย ร้อนอบอ้าวเลยร้อนขาเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมขี่ไม่เกิน60เนาะก็จะร้อนๆนะขา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม